หัวข้อทำเป็นทุกข์เพราะติดในอายตนะ ในหนังสือเล่มก้าวย่างอย่างพุทธะ พระศาสดาตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า ภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รื่นรมใจ ยินดีแล้วในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ บันเทิงด้วยรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความเปลี่ยนแปลง เสื่อมสลาย และความดับไปของรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นวจนะของพระศาสดาที่ได้ตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลาย กราบสาธุเจ้าค่ะ